สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ จ๋อมค่ะ
ครูอีทค่ะ
ในรายการ
ลิขิตเส้นลายมือหนุนดวง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยังอยู่สถานที่งดงามอยู่ เช่นเดิมนะคะ คลิปนี้จะมาคุยเรื่องเส้นสมองบ้างนะคะ เส้นสมองก็มีเท่าที่เวลาจ๋อมสักลูกดวงมาก็มีหลายๆแบบต่างๆกัน
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คลิปนี้เราจะมีเรื่องเส้นสมองมาแนะนำพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ
คิดว่าเส้นสมองต่างกันในแต่ละมือเนี่ยมียังไงบ้างคะตัวอย่างเช่น
โอ้ย มีเส้นสมองมี มีหลายแบบมากนะคะ แปดเก้า แบบ วันนี้เราก็ยกตัวอย่างมา
เอาเบาๆอ่าเบาๆค่ะ
เบาๆก่อนนะคะ เส้นสมองก็คือความคิดนะคะ ที่เขาบอกว่าดูความฉลาดให้ดูเส้นสมอง
อืม
ถ้าเส้นสมองสั้นก็คิดอ่านอะไรสั้นๆค่ะ
อืม
ถ้าเส้นสมองยาวก็เป็นคนที่คิดวางแผนชีวิตในระยะยาว
อืม
เส้นสมองขาด อ่า เหมือนในรูปนะคะ
อืม
ขึ้นรูปนะคะ
อืม
ก็เท่ากับเส้นสมองสั้น
อืม
เพราะว่าขาด
ก็ก็คือยาวแต่ว่าไม่ต่อกันก็จะถือว่าเป็นเส้นสมองสั้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ กลายว่าเป็นเส้นสมองสั้นไป
ค่ะ
เส้นสมองที่เหมือนในรูปนะคะ ถ้ามันขาดตรง ตรงตอนต้นก็ถือว่าเป็นเส้นสมองขาด เป็นเส้นสมองสั้น
อืม
ถ้าจุดเริ่มต้นหมายถึงพื้นฐานไม่ ไม่ดี ปลายทางก็ไม่ดี
เส้นเส้นสมองสั้นเนี่ยก็คือความหมายก็คือ
คิดอ่านสั้นๆ
แล้วมีวิธีแก้ไขไหมคะ
ค่ะ มีวิธีแก้ไขเราก็มาต่อตรงส่วนที่ขาดหรือส่วนที่สั้นให้ยาวขึ้น
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในในลักษณะการต่อมันก็ต้องแล้วแต่บุคคลไปนะคะไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะต่อแล้วก็จะทำได้เหมือนกันหมดนะคะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูให้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปใส่ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ มันมันต้องไปแปลงความหมายอีกทีหนึ่ง
<laughs> ค่ะเพราะมันจะมีผลใช่ใช่เพราะมันจะมีผลนะคะ
ค่ะ
ค่ะยังไงก็สงสัยตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะทั้งกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ <laughs> แมลงเยอะมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกับความรู้เรื่อง
ลายมือ
ลายมือในคลิปต่อๆไปนะคะกับรายการ
ลิขิตเส้นลายมือหนุนดวงค่ะ
ลิสลายมือหนุนดวง <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ แกเป็นนกยูงนะเว้ย แกไม่ใช่ไก่